สวัสดีครับเย่
สวัสดีค่ะ
เย่กลับมาอีกแล้วหลังจากดองคลิปไปประมาณ 3 วันได้ อีกแล้วนะ เล่นโทรศัพท์เวลางานอีกแล้วนะ
ไม่รู้หนูรู้เจหนู
จริง
เจคนพวกนี้นะ
น่าใส่เจ
จริงเพราะว่าอีพวกชอบไม่ปิดเสียง
เจ
จริง
เออ
วันนี้เรากลับมาพร้อมกับใครคะคุณแตม
The Boyz
อ่ะ
เย้
Comeback ใน full บั้มชื่อบั้มว่า MAVERICK กับเพลง MAVERICK ครับ
เย้
วันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับ The B ตัว
The B ตัวจริง
The B คร
จริง
เย่
ับ
เสียง
เอ
จริง
จริงอยู่ข้างของเรา
จริงอ่ะ
หลังจากที่มาแล้วหนึ่งคลิป
หนึ่งคลิปแล้วก็ตุย
และไม่มีใครได้นำชื่อ
เพื่อนชื่อสเต็มนะคะ
แล้ว ขา
ไม่ใช่สแตมนะ
เวอร์ชันแตม
เย่
คะ
วันนี้ The Boyz ก็ comeback มากับ MAVERICK นั่นเองเป็น full อัลบั้มที่ 3 แล
ใช้
ว่
full บั้มสามแล้ว
อ่ะ มีใครรู้จัก The Boyz บ้าง
สอง
หนึ่ง อ่ะ3คน
สามคน
ใช่ The Boyz ก็คือแบบเคยเข้าแข่งขัน Survival ใน Road to Kingdom แล้วก็ Kingdom
ใช่แล้ว Kingdom
เป็นผู้ชนะใน Road to Kingdom
ใช
ใช
นั่นเอง
่
่
Kingdom ได้ที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้
อ่ะโอเคปล่อยไปแฮด
จำไม่ได้
ใครรู้ก็บอกข้างมาข้างล่างละกัน
ใช
ให้ข้อมูล่กันได้ครับ
The Boyz มีกี่คน
11 คน
โห
11 คนไปเลยทีเดียว
กูเกือบตอบ12ตอบ12
11 คนอ่ะเดี๋ยวก็ดูใน MV แล้วก็ชอบใครเดี๋ยวสแตมก็จะบอกว่าคนนี้ชื่ออะไร
ใช่ คนนี้ชื่ออะไร
ใช
แล้วก็จะมาขายกันต่อ
่ ใช่
มา
โอเค
แน่นอน
เอ้ยเขาเอาไอ้นี่มา
เอ
อุ้ย้ไม่รู้เลยไม่รู้
ยผ่าน
เป็นมัมมี่น้องนิวนะคะ
เลย
เออ
เออเอาสิ
ไปเราสองคนก็จะไม่บอกว่าเราชอบใครอยู่ใน
ใช่เราจะไม่บอกเพราะเดี๋ยวก็รู้เอง
เจ
โอเค
นี่คือ MV เพิ่งออกวันนี้เหรอหรืออะไร
อ่ะ ออกมา2 วันละ
ส่งวัน
อ๋อ
เมื่อวานออกมาเมื่อวาน
แล้วเมื่อ
comeback วันที่
วาน
1
ใช่
อ๋อ
เราถ่ายวันที่ 3
โอเค
เพราะว่าเมื่อวาน
ขอโทษนะคะทุกคน
ใช่เมื่อวานทุก
ตุยกันค่ะ
ตุยในวัคซีนซีโนแวคไปเรียบร้อยเอา
คนตาย
แอ
ไม่ใช่
เอ้ย
ตตา
แอสตา
แอตตา
วัยรุ่นสุดไขว้นะทุกคน
ไปรุ่นแอสซ่าทุกคน
แอสตาบอย
แอสซ่าบอย
แอตตาไฟเซอร์
แอตตาไฟเซอร์บอย
เย
แอสซ่าบอยเซอร์บอย
้ อ่ะ
แยก
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเคไปดูกันเลย
ไปอ่ะ
รถมาเลยหนึ่ง
มาละ
โอ้
โอ้
อืม
อุ้ยโดนลักพาตัวหนึ่ง
ไม่น่าว่าประตู
หล่อโดนลักพาตัวหล่อไม่ใช่
บริษัทมาเวลิก
โอ้โห
โอ้
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ โอ้โห โอ้เปิดมาแรปเลยเว้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ ว้าว
ว้าว
โห
น้องแก้วโอ้
เฮ้ย
my god
โมเมนต์เมื่อกี้ดีมาก
คนเมื่อกี้หล่อมากคนเมื่อกี้หล่อมากโอ้โอ้
โมเมนต์เมื่อกี้ดีมาก
อุ้ยลูกสแตมเลย
ยิงธนูไปเลยหนึ่ง โอ้สวยอุ้ย
โอ้โห
วิหน้าเหมือนเต็มเลยอ่ะ
เอ้ย
คนนี้
หาทำโอ้กูโดนกูเนี่ย
โอ้ยอุ้ยมันไม่น่าเหมือนกันจังเลย
โอ้ โอ้
ไม่น่าเหมือนเจโน่
เอ้ยน่าเหมือนกันจริงยี่ดอก
โอ้
สองคนเมื่อกี้น่าเหมือนกัน
โอ้
โอ้ดนตรีรุน้
โอ
โอ้
แรงมาก
อืม
โอ้ ไม่ใช่ โอ้
โอ้ โอเค
<laughs>
คิวน่ารักมาก
มันเต้นโหดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
หรือว่าเราล้างได้หมด อุ้ย
โอ
โอ้ย
อุ้ย
้
ช่วยนิด
โอ๊ยโอ๊ย
อู้
พี่ปัง
อู้
คนนี้
อุ้ยคนนี้แบบ
มันโหดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้
โอ
โอ้ย โอ้้ย
ก็บอกแล้วโดนลมพัดตัว
วู้
โอ้ยอะไร
จะกรอกหูไปเลยสิคะ
เออ
เออโอ้ย
เออ ทุบเท่านั้น
โอ้ยระเบิด
โอ้
คนนี้น่าคุ้นจังเลยเหมือนเคยประแข่งประกวดปะ
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ปะ
ใช่ใช่เป็น
อืม
โอ้โห โอ้โห
มันหลากหลายโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
อะไร โอ้ยอะไรอ่ะ
เทคอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้อะไรเมื่อกี้เขาไล่เหงื่อเหรอ
โอ้ โอ้
โอ้คอนเซ็ปต์แรงมากคอนเซ็ปต์แรงมาก
จริง ไม่เลย เออ
อืม ติดหูอยู่นะ
โอ้ย
โอ้โอ้ย
โอ้ยพี่ปังสุดยอดมากเลยอ่ะ
โอ้น้ำตาไหลเลยหนึ่ง
โอ๊ย เก่ง
โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โ
ก็
จูด
ห
คือเสียค่าไฟไปกับเพลงนี้
เลยหนึ่ง
อืม
หมดแล้ว
จริง
โอ้ บุ่ม โอ้โหโอ้โอ้
โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยตาโอ้โอ้
โอ
my god โอ้ยเขาแสดงดีจัง
้
อ๋อเหรอ
วะ
ใช่
โอ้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  my god
แอม
มีอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอุ้ย
แผลแบบ
อุ้ยแผนโอ้ยแผลเลือดโอ้ยแผลเลือด
โอ้
อ่ะ
โปรเทคอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะ จบ
แต่งแผลได้แบบ
เออ
โอ
ว่า
เอาจบจ้บจบ
เป็นไฟหลังมอชอช่วงฝนตก
ฉันเชื่อ
จบจบแล้วเหรอ
เย
น่าจะไป่แล้วนะทุกคน
โอ้
เพลงดุเดือด
โอ้ชอบหลายคนมาก
โหดมาก
เฮ้ยคอนเซปต์โหดจริง
เซ
ทั้งคอนเซปต์ทั้งเต้น
จริง
คอนเซ็ปต์ต่างจาก เพลงที่แล้วแบบ
เพลงที่แล้วมากๆเพลงที่แล้วแบบสดใส
ที่แล้วยังแบบ summer อะไรอย่างนี้เลย
เอะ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 
ตืดตืด
แสดงดีกันทุกคนเลยอะ
ใช่
จริง
เออ
ใช่
inner ดีมากเลย
จริงเนาะ
ใช่
อืม
เต้นก็ดี
จริงเฉียดออก
แล้วเต้นแรงมาก
เพลงติดหู
เพลงกระแทกมาก
คอนเซปต์ดี คอนเซ
ใช่
เหมือนตะกร้อใส่
ปต์ก็ดี
ดนตรีคือแน่นมากแน่น
หน้าอ๋อ
จริง
ไม่แล้วคือคอนเซปต์อะออกมาหลัง
ปังปังปังตลอดเวลา
Squid Game แป๊บเดียวนะเว้ยเพราะว่าแบบมันเป็นคอนเซปต์ survival เหมือนกัน
อ่
อ๋
feel
า
อ
เดียวกัน
เออนี่ก็ว่าทำไมมันดูคล้าย
เออเออเออ
เนาะมีแบบปลอกคออะไร
เสีย
ๆอืมเพราะเป็น
แบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
feel survival เหมือนกัน
เต็มตัวโดนระเบิดแล้วหนึ่ง
อืม
จริง
อ่ะ
อ่ะ
พูดอะไรไม่ออก
พูดอะไรนะ
เออจะว่าอะไรมัน
จริง
พูดอะไรไม่ออก
เยอะ
กำลังอึ้ง
ดี <laughs> กำลัง
อย่างเมื่อกี้ก็คือดูไปก็อึ้งไปเรื่อยๆแบบเหมือน
เออ
ใช่
ไม่คิดว่าจะมีฉากนี้อ่ะก็มีอะไรอย่างเงี้ย
คือเปิดมาก็ดุเลยอ่ะเปิดมาก็แรปเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวโยนให้สแตมพูดก่อน
ใช่
เกี่ยวกับลูก
รู้สึกยังไง
ความรู้สึกยังไง
ความรู้สึกในฐานะ The B นะ
ในฐานะ The B
อืม
ก็ยังคงภูมิใจเสมอที่แบบ The Boy ทำเพลงอะไรออกมาแบบมันถูก taste The B หมดเลยแล้วมันแบบเราชอบเรา support ตลอดอย่างเงี้ยมันดีมันดีเพลงที่แล้วก็ดีสดใสแล้วพอแบบเพลงเนี้ยมัน twist แบบมันแบบเท่ดุแต่มันไม่ดุเท่าแบบ The Stealer อ่ะอันนี้คือแบบเป็นดุแบบ มันพอดีมันพอดีกว่า The Stealer แต่อันนี้คือแบบ เออมันคอนเซปต์ก็ดีแล้วก็แบบมันเล่นแบบเล่นกับอารมณ์อะไรอย่างนี้มากกว่ามันแบบดูว่าทุกคนแบบเล่นกับอารมณ์มีทุกคนมีกราฟของตัวเองหมดเลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
แต่ก็แบบแอบห่วงเรื่อง airtime ของบางคนที่แบบยังน้อยอย่างเงี้ย
เอ
อืมอืมอืม
ใช่รู้สึกว่าบางคนคือแบบอย่างพี่แบบเออ
อ
ฮักยอนหรือว่าซังยอนเนี้ยก็แบบน้อยไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน้อยมาก
อืม
อืม
อ่ะไล่มาที่ นี่ละกันเออ
สกอร์เหรอ
ชอบไก่กันบ้าง
เออ
เริ่มจากข้างล่างไหม
ชอบอะไรกันบ้าง
สกอร์โอเคกูพูดก่อนก็ต้องเป็นแน่นอนเรากรีดหนักมาก
จริง
คือน้องคิวนั่นเ
คือ
เย
อง
คน้ไหนคนไหน
คน
น้องคิว
น้องแบบ
ไหน
น้อง
ผมไฮไลท์ข่าวอ่ะ
น้องคิวคือไฮน้องผมดำไฮไลท์ขาว
ใช่ ใช่
ซึ่งเป็น
โอ
อ๋ออ๋อผมดำไฮ้ไลท์ค่ะ
แล้วก็
ที่หน้าเหมือนกระรอก
ใช่
ใช่
น้องผมโป๊ะอยู่แล้ว
แต่คนนี้ก็เหมือนเป็นนักแสดงปะ
ใช่พี่ปัง พี่คิมยองฮุนนะคะหรือว่าปังยองฮุนเพราะว่าชอบกินขนมปังแฟนคลับเรียกว่าปังยองฮุนนะครับก็คือ
เออใช่
เป็นนักแสดง
มันไม่ติด
แบตหมดเหรอ
จริงๆตอนนี้ก็มีแสดงมีซีรีส์อยู่ทุกคนฝาก
อ่า
เออ
ติดตามซีรีส์ด้วยนะคะ
น่าจะ Wonder Woman ปะ
ใช่ใช่
เพราะว่านี่ดูไงแล้วนี่ก็แบบ
เออ
จำได้
ดีดีดีฝากดีมาก
เออ
ใช่แต่
ตำแหน่ง
เราพูดน้องคิวต่อ
จริง
เดี๋ยวมันยาวก็น้องคิวนะคะทุกคนด้วยว่า
เออ
น้องคิวได้รักแม่
คุณมาถูกทางแล้ว
ใช่แต่ว่าเราชอบแบบเนี่ย ชอบน้องคิวมาจนแบบตั้งเป็นรูปแบบในโทรศัพท์อะแบบ
อืม
ไม่จริงไม่จริงฉันเห็นรูปไพทาโร่อยู่ไม่จริงไม่
อืม
มา
จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs> เพื่อนหลอกลวงประชาชน
โป๊ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนทุกคน
เหรอ
เออ
ทุกคนเลยค่ะ
เออ
เออเอาส
อีดอก
เอาซิ
ิ
อารมณ์นี้ด้วย
เอาซิ
ทุกคนเลยค่ะฉันชอบมากฉันชอบมากคิวมีแบบ
นะ
ไปต่อเลยเดี๋ยวมันยาว
ต้องดูของนาซ่านะรูปสตรอเบอรี่
ยังไม่เอาออกเลย
ดวงสตรอเบอรี่สีแดง
สำหรับเราเราก็ชอบคิวเหมือนกันเพราะแบบติดตามคิวมาตั้งนานแบบตั้งแต่บูมแล้วก็เลยแบบ ชอบมาเรื่อยๆก็ดูแบบดูอะไรวะดู Road to Kingdom Kingdom ไปแล้วรู้สึกว่าคิวแบบมีเสน่ห์แบบมีความแบบโอ้ choreograph ต่างๆรู้สึก
ใช่ใช่
เยี่ยมก็เลยชอบน้องคิวนั่นเอง
กูเหรอ
ชอบคนไหน
ชอบคนคือไม่รู้ชื่ออะเมื่อกี้ชี้บอก
คนไหน
คนไหนนะคนไหนนะซ่าคนเดียวกัน
คนเปิดตัวเลยอะ
อ๋อจูยอกจูยอง
จูยอนเหรอ
จูยอนปะ
ใช่จูยอนจูยอน
นี่เหรอ
มันมีจูยอน
เออ
จูยอน คุณมาถูกทางแล้ว
พี่ชวนวงปะ
ไอ้ก็เลยคนนี้
ใช่
เออ
แล้วก็มีคนผม
วิชวลหมดเลย11 คน
อ๋อผมขาวผมขาว
อ๋อ
เออ
จำได้อยู่
เควินมูน
มันรู้สึกว่า
ใช่ นี่ไม่ใช่สัญชาติเกาหลีนะ
คนประเทศอะไรนะ
เป็นคนแคนาดานะ
เอออ่ะพูดต่อกับเควิน
ชอบ
เอออ่ะนาซาชอบใคร
ชอบคนนั้นนะ
ชอบคนที่คนแรก
คนแรก
จูยอน
จูยอนเออ
โอเค
แกงลูกนี้แกง
แกง
ชอบคนนี้คนนี้อ่ะ
อ่ะ เพราะว่า
ก็เคยเห็นเหมือนเคยเห็นแบบในไอจีมันจะขึ้นเหมือนคนนี้ที่เขาใส่ชุดอะไรอ่ะ ใส่ชุดอะไรสักอย่างที่แบบ เหมือน feel แข่งรถหรืออะไรสักอย่างอะไร
ลักบี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะหรือเปล่า feel นั้น
ที่ ทันตะวันปะ
จำไม่ได้
หรือว่าใส่ชุดที่มันแบบรัดๆหน่อย
เออชุด
ถ้ารัดรัดสีแดงๆใช่ปะ
รัดสีดำ
สีดำ
สติลเลอร์เออซิลเลอร์เซนเตอร์
ใช่
ก็เออนั่นเออก็แบบอุ้ยคนนี้ดีจัง
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเอา The Boyz ชื่ออะไรนะ
จูยอน
จูยอน อ่ะชอบใครเกต
ไปตามน้องเขาได้ใน
ไม่น้องไม่น้องพ่อ
เอ้ย
ตามพ่อ
อย่าเรียกพ่อว่าน้อง
ไปตามพี่เขาได้ในวาไรตี้เจ็ดสองครับ
เออชอบใคร
ชอบคนที่โดนคุมหัวอ่ะ
อ๋อ
ที่ว่าเออที่แบบ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงคนนั้นคนนี้แหละเออ
ฉากเดียวกับ
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเขาจะคุม
นี่เออแบบ
ชื่ออะไรนะ
อยากเขาจะกระโจนเข้าไปช่วย
คิมยองฮุนนะคะ
คิมยองฮุน
คิมยอง
ฮุนเออ
ยองฮุนเออน่ารัก
เอออ่ะ
ชอบ
น้ำชอบใคร
ชอบคิวเหมือนกัน
เออ
รู้สึกว่าแบบเห็นหน้าแล้วแบบเตะตาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เห็นเออ
เตะเลย
เออแบบ
ตาม่วงแล้ว
ดูหน้าเก๋อะดูแบบเก๋อะไรเงี้ย
เตะตามเพราะอะไรรู้ป่ะตีนมันกัน
เออกระเด็นตา
จริงก็น้องกระ
อะไรอ่ะ
ทีบแรงขนาดนี้
ใส่
อะไรอ่ะ นั่นแหละ เออ ดูแบบ เท่อะ
อ่ะเข้ามาสู่ช่วงสามคำกับลูกอีมันอีกแล้ว
เดี๋ยวนะแต่มันยังไม่ได้เต็มอ๋อ
อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แต่บอกแล้วใช่
เออ มาช่วงสามคำกับลูกอีมันเริ่มที่ใครดี
ใครดี
เริ่มที่ ตูรู นาซาสุ่มละ
ระบบสุ่ม
ระบบสุ่มไงหนึ่ง
ดุจัดจัด
เออ
แล้วก็ปอแล้วก็นี่ตืด
โอเค
แล้วแต้มคนสุดท้าย
ได้
หนึ่งปอเร็ว
ดู มาก พอ
ดุมากพออ่ะเกต
ดนตรีแน่น
ถีบเลยค่ะ
จริง
จริง
ตา
อ่ะ
เตะ
ฉันเหรอ
ใช่
ชักกี้บอย
เป็น เทพไปมั้ย
เทไปไหม ปิดด้วยสแตม
เกล่ะ
เอาไปแล้วไง
แล้ว Best the Boys
เย้
เย้ ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน
เรามาทำให้แล้ว
ก็ฝากติดตามน้องๆ THEBOYZ ในอัลบั้ม MAVERICK ด้วย ตอนนี้ก็ไปช่วยกันปั่นวิวกันอย่างสนับสนุนน้อง THEBOYZ กันนะทุกคน
ไปปั่นวิวกันต่อ
ใช่ แล้วก็อยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยเย้
แล้วก็ฝากนะครับ
ฝาก IG พวกเราเหมือนเดิม ติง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 
แล้วก็
IG กลุ่มเย้
อย่าลืมนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายเย้
นี่ครับ